กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็บริษัท True4U นะคะ ร่วมกับ
Be Happy Together จำกัดค่ะ
นะคะ ก็วันนี้ละครเรื่องบ่วงมารนะคะ ปิดกล้องแล้วก็เลยถือโอกาสจูงมือกัน เพราะว่า Be Happy Together นะคะ
ค่ะ
มาทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ จริงๆส่วนตัวก็มีความคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่นางเอกระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วตัวเองเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรร้ายๆเกี่ยวกับเขาแล้วเหมือนกับว่าชาตินี้ก็เลยพอนึกอะไรได้ก็กลับมาแก้แค้นนะคะ มันก็จะมีความริษยาหรือว่าความร้ายอะไรในตรงนั้นนะคะ แต่ในที่สุดเนี่ยนางเอกก็คิดได้ด้วยหลักธรรมนะคะ แล้วก็คือ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ก็พอดีพี่กุ้งก็คิดว่าเอ๊ะหรือเราไปทำบุญที่ โรงพยาบาลสงฆ์กันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ
อันนั้นก็เป็นที่มาของกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราก็เลยชวนผู้จัดดาราแล้วก็ แฟนคลับของดาราเรานะคะ โดยเฉพาะแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
AF ที่มาในวันนี้มาร่วมทำบุญกันค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ถึงจะเป็นช่องใหม่ แต่ว่าทีมงานและผู้จัดก็มีประสบการณ์สูง แล้วก็ทำงานในทางด้านนี้มาหลายปีนะคะ ก็อยากจะให้ติดตามช่อง true4u นะคะ ช่อง Variety Digital Free TV ช่องใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีกล่อง truevisions ที่บ้าน เราอยู่ที่ช่อง กดเลข 2 ที่รีโมทเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไปที่ 34 ค่ะ เดี๋ยวช่อง 24 ปีหน้าน่าจะตามมาเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้จำเลข 2 กับ 34 ไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นกล่อง PSI แล้วก็ Big 4 ก็จะอยู่ที่เลข 4 ค่ะ เหมือนชื่อช่องค่ะ จำง่ายๆ
สนุกมากนะ
สนุกมากเรื่องนี้
คือแบบว่า เนื้อหาในละครบ่วงมารนี่คือแบบว่าเข้มข้นมากจริงๆคือ
อืม ค่ะ
ต้องติดตามทุกตอนจริงๆครับผมเพราะว่าระหว่างที่เราถ่ายทำนี่เราก็เต็มที่มากๆแล้วคนเขียนบทหรือว่าคนผู้กำกับเนี่ย
ใช่ อืม
โอ้โห professional มากคือแบบเก่งทุกๆคนเลยครับผมของไบร์ทรับบทเป็นเกริกประกายครับผม
ใช่ อ่า
ก็จะเป็นหนุ่มที่แบบว่านิสัยดีมากๆคือมีจิตใจที่ดีแล้วก็มีคุณธรรมมากเลยครับผมก็
จ้า จ้า อ่า
เริ่มต้นฉากมานี่คือกลับมาจากเมืองนอกนะฮะ <laughs> กลับมาอยู่กับครอบครัวแล้วแล้วก็
ค่ะ
คือโอ้โหตั้งแต่ต้นยันจบนี่คือเกริกประกายนะครับผมก็จะเป็นหนุ่มที่แบบ คิดถึงแม่คือแม่เนี่ยคือไม่แน่ใจว่าแม่ของตัวเองเนี่ยตายหรือเปล่าหรือยังไงคือ
ตามหา
ตามหาใช่ครับผมแล้วก็เจอแล้วฮะอยู่ข้างๆนี้
แน่
<laughs> แม่คือคนนี้นะครับ
ไม่ คือต้องพูดอีกทีนึงว่าชมปรางคือในรับบทเป็นชมปรางนะคะก็เป็น2 character ค่ะเป็นทั้งคนดีแล้วอีกบทหนึ่งคือไม่ใช่ไม่ดีนะคะเขาร้ายแบบมีเหตุผลเพราะเขากลับมาแก้แค้นซึ่งที่บอกว่าเป็นแม่เพราะว่าพี่นิโคเนี่ยมาใช้ร่างเราในชาติปัจจุบันเนี่ยเพื่อแก้แค้นคุณกรุณหรือพี่เต๋านั่นเองค่ะที่แบบว่าได้ทำกับเขาไว้ในชาติที่แล้ว
อืม อ่า
ใช่เราก็เลยแบบเหมือนมีสองร่างอีกร่างหนึ่งเวลาจะแก้แค้นก็ต้องเข้าไปพัวพันกับแบบว่าครอบครัวเขาเขาก็งงว่าทำไมลักษณะคล้ายๆแม่เขาจังเป็นข้อสงสัยกับหลายๆคนนะคะใช่แล้วก็คือเรื่องนี้รับบทสองตัวละครเนี่ยถือว่ายากมากเพราะว่าตัวนึงต้องแบบคือมันมีดราม่าตลอดเลยค่ะฉากแรกที่ได้เข้าเนี่ยตั้งแต่6 โมงเริ่มร้องไห้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยรู้สึกเหนื่อยมากตอนนั้นคือแบบยังไม่รู้คือเรา
อืม
ตอนนั้นเริ่มเล่นแรกๆเนี่ยมันยังเอาบทออกจากหัวไม่ได้ตอนที่คัดแล้วอะค่ะกลายเป็นว่าปวดหัวทั้งวันเลยวันนั้นอะ
เครียดทั้งวันเลย
ก็เครียดทั้งวันเลยก็กลายว่าต้องขอคำปรึกษาจากพี่ๆเขาแล้วก็ครูเงาะค่ะครูก็เลยแบบถามครูเงาะว่าต้องทำยังไงบ้างครูเงาะว่าเราต้องคลิกคือเอาบทละครออกมาจากตัวเราให้ได้ค่ะพอเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มเล่นๆไปถึงประมาณสักเกือบครึ่งเรื่องแล้วก็โอเครู้สึกฟรีขึ้นเล่นอะไรก็รู้สึกสนุกขึ้นค่ะแล้วเพลงด้วยประกอบละครเรื่องนี้
อืม อ่า ใช่ เออมีเพลงประกอบละครด้วยนะครับผมขอฝากไว้เลยกันนะฮะละครบ่วงมารนะครับผมมีเพลงประกอบทั้งไบร์ททั้งเนสเนี่ยได้ร้องเพลงประกอบเลยครับ
เออ ค่ะ ใช่คนละเพลงนะคะ
ใช่
ละครเรื่องนี้เป็นชื่อบ่วงมารนะคะ แล้วก็กี้ก็เป็นเล่นเป็นสองตัวนะคะ ตัวละครก็คือตัวที่ถูกกระทำก็คือในชาติที่แล้ว แล้วก็กลับมาสิงสถิตใน อีกคนนึงในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความเครียดแค้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็พูดถึงเวรกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ แล้วก็มันไม่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ละครที่เป็นผีนะคะ แต่มันจะเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณ มันไม่ใช่มาหลอกอะแต่มันมาสิงมันก็ผีแหละ <laughs> ระลึกชาติมากกว่า
อืม
ค่ะ
ว่าทำบุญทำได้ทุกที่นะครับ แต่ว่าโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยเป็นพระที่อาพาธอยู่นะครับ เหมือนกับเราได้ปฏิบัติพระพุทธเจ้าเลยโดยตรงนะครับ แล้วที่นี่ดีมากนอกจากเลี้ยงอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือฉันเพลแล้วเนี่ยยังสามารถบริจาคเงินให้กับการซื้อเลือดให้กับพระที่ป่วยได้นะครับ
ตอนนี้ปิดกล้องแล้วนะคะ พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะได้ดูแน่ๆค่ะ ภายในปลายปีนี้ค่ะ
ก็ในฐานะที่เป็นนักแสดงเรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนให้ติดตามนะครับละครเรื่องบ่วงมารพวกเราทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็ ผมเชื่อว่าละครเรื่องนี้น่าจะ มีเนื้อหาแล้วก็มีข้อคิดที่สอนสังคมเกี่ยวกับเรื่องของความรัก การแก้แค้นหรือว่าความอิจฉาริษยากัน
ต้องหันมาทางนี้ละคะ <laughs> คืออะไรคะ
ชมได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ
ครับผม
เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รับบทหนักนะคะ แล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงหลาย ๆ ท่านที่มีประสบการณ์นะคะ ก็เต็มที่ค่ะ แล้วฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะกับชมปรางนะคะ
หนูเล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นชมปางตอนเด็กค่ะ
เป็นชมปางตอนเด็ก เล่นเป็นชมปางคือใครคะ ในเรื่องพี่อะไรเล่นคะ พี่เนส พี่ เนส
รู้สึกเสียใจไหมครับที่ต้องเล่นเป็นพี่เนส
แรงพี่นิด น้องต้องดีใจเนาะเห็นไหม
แต่น้องเขาไม่พูดอะไรเลยนะครับ
ไม่ต้องกัดอะพระเอกแรง
รู้สึกไงบ้างลูกรู้สึกไง
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะที่ ได้มาเล่นละครเรื่องบ่วงมารค่ะ
เป็นนักแสดงหน้าใหม่นะครับผมก็นี่ได้รับการ train จากพี่เต๋า
ไม่เลยครับ สอนไม่จำเลยฮะ
แล้วผมก็รับรองครับว่าเรื่องนี้นะครับผมเนื้อหาเข้มข้นมากๆ ต้องติดตามทุกตอนนะครับผมรับรองสนุกแน่นอนครับ
พี่เต๋าพี่ต่อ
ผมว่าเป็นละครที่ครบรสนะครับ ก็อยากให้ชมกันไว้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากด้วยนะครับ บ่วงมารครับ